ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้ทำให้เห็นความสำคัญของเคล็ดเตาที่เป็นตัวแทนของการงานการทำมาหากิน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าตอ ตำแหน่งสำคัญของชีวิต แต่ก็ต้องย้ำว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะคนเฉพาะบ้านไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ลูกศิษย์ท่านใดที่ยังไม่ได้เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยก็อย่าชะล่าใจปล่อยให้เป็นไป มาเชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยให้คำแนะนำกันดีกว่าค่ะ
นอนนอนคอนโดบ้านวัวจันทร์ถึงวันคืนวันพฤหัสครับท่านอาจารย์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นอนที่โรงงานนะครับ อันนี้อันนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ตรวจประจำปีครับ เข้ายุคเก้าของตัวคอนโดบ้านวัวครับ
อืม
ครับ
อยู่มาสักที
ทีมงานเช็คแล้วเป็นไงบ้าง
ก็
ยังไม่ได้อัปเดตยุคเก้า
หายัง ยังได้
มีมีเคล็ดบางอย่าง
เคล็ดบางอย่างมีแล้วแต่ยังไม่ครบอะครับ
อืม
ตำแหน่งกระติกน้ำยังเป็นของเดิมๆอยู่
ดูห้องสว่างไสวดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อืม
ต้องดูดีมีพลังค่ะ เหมาะกับคนรวยอยู่
สาธุ
อื้อหือ หนึ่งหนึ่ง
ต้องเพิ่มอะไรไหม
จริงๆอ่ายันยุคเก้ามีแล้ว
ยังไม่จบ
การน้ำร้อนเนี่ยก็คือให้ไว้ทั้งของผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะพี่คือไง
คนเดียว
อืม
ฮะแล้วทำไมมี เอ็น อี หนึ่งสองอยู่ข้างนั้น
ก็นี่ไงก็มันเป็นของของทั้งคู่
มันเป็นของที่ค่า
เออ
หาประธานกับหาหมอ
อืม
มีการให้ไว้ตอนนั้น
เอออันนี้ก็ดีที่ที่ถาม
อืม
ภูเขาอะ ภูเขาทีนี้ในในบ้านวัวยุคแปดมันต้องตั้งภูเขาเก้าไอ้ภูเขาแปดมันต้องอยู่ไหม
ภูภูเขาแปดสำหรับดาวแปดนี่ก็น่าจะต้องยังอยู่นะคะ
ถามอาจารย์ดีหน่อย
อาจารย์คะพี่รอนมี
ครับ
มีคำถามว่าในยุคเก้าเนี่ยเราจะต้องตั้งภูเขายุคใช่ไหมคะก็คือภูเขายุคเก้าในเก้า
ต้องตั้ง
แต่ทีนี้ถ้าเป็นบ้านวัวเรายังคงต้องมีภูเขาสำหรับดาวแปดภูเขาในบ้านวัวไหมค่ะ
เห็นว่าควรเพราะว่า
ต้องมี
ต้องมี
ดาวดาวมันยังเป็นดาวยุคแปดของบ้านนั้นอยู่
อืม
แล้วแล้วก็เสริมภูเขาในเก้าด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
เสริมภูเขายุคในเก้าด้วยไหมคะ
คือแปดเก้านี่ถ้ามันมีได้มันก็ support เราอะ
โอเค อ่ะเริ่มภูเขายุคเก้าอ่ะ
นี่จะได้บอกคนอื่นด้วย
ทำได้ค่อนข้างตามรูปก็ ก็เยอะแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะเยอะ ดูดีดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากด้วย
อืม
อยากได้เงินมากขึ้นอีก บอกอาจารย์
จำเป็นต้องเติมอะไรแล้วเนี่ย
นี่คือภูเขาเก้า
อืม
น้ำดิ่ง
น้ำ
แค่ อัดพลัง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
แล้ว ตัวเอง
น้ำดิ่งมันก็มีอยู่แล้วมันก็น้ำร่องมันก็มี
มี วงจักรน้ำมีหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็ก๊อกน้ำมีสองกับสาม
ครบอ่ะ
ถ้าภูเขาทองคำมีแล้ว
แค่พลัง ให้ ทำให้ให้ให้ตัวเองมีความเชื่อมั่น มีเขาเรียกว่ามีอะไร มี self confidence ที่ สามารถดึงเสียงได้
ครับ
หรือทำให้ในความสามารถ อืม นั่นแหละ ถ้า เอางี้ ตอนนี้ นอนหกป่ะ
นอนเก้าครับ เพราะ
นอนเก้า
เพราะว่าห้องนี้เนี่ย
ตอนแรกเลย
เป็นการตัดแบ่ง จากประตูหลักออกมาประมาณสักเกือบสองเมตรเพื่อ ตัดเป็นส่วนนอกแล้วก็ห้องนี้มันจะเล็กลงกว่าห้องปกติที่เราเคยตรวจกันนะครับ
อืม
ตอนนี้ประตูเลื่อนที่เขาจัดไว้ก็เลยไปอยู่ทางโซน เอ็น ดับเบิลยู ครับ แล้วแล้วคุณวัชรินทร์ก็เป็นคนสามท่านอาจารย์ก็เลยให้เป็นนอนที่เก้า แนวเอส
อืม
เอ็น ครับ เพราะว่าหันไปอยู่ที่
อืม
N ครับ
เอา หกสอดคล้อง
หกสอดคล้อง ตั้งแล้วครับ
อำนาจบารมี
ใส่ไปแล้วค่ะอาจารย์คะ
ฮะ
ให้ไปแล้วเหมือนกันค่ะอำนาจบารมี
มันเป็นค่ายกลชุดหกสอดคล้องครับท่านอาจารย์
อืม
อันนี้ตั้งแล้วครับ
ใช้เตาปัก
เตาจริงใช่ไหมคะ
เราไม่ได้ใช้ใช้หม้อหุงข้าวห้าผีไปเจริญครับ
สมปรารถนา สมปรารถนาเจ็ดสาม
ก็ย้ายนะครับเป็นเตาเจ็ดสาม
เออ คราวที่แล้วให้เสียงให้กลิ่นแล้วใช่ไหม
เสียงกลิ่นยังครับ
อ่ะ ให้เสียงให้กลิ่น
ครับ
งั้นไม้ประดับให้ไปเลยนะคะ
เออ
เสียงกลิ่นที่หก
ไม้ประดับ หมูเต่า ไก่นะคะอาจารย์
ใช่ คู่เหลืองเขามีอยู่แล้วนี่ เช็คดูอีกอย่างหนึ่ง ตำแหน่งหกสาม จากไทจีเป็นยังไงบ้าง
สะอาดเรียบร้อยดี มีชุดหวนช่างอยู่
อืม
มีตุ๊กตาหนึ่งด้วย
มีตู้ปลาเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์ให้เลี้ยงปลาดำห้าตัวครับ
ในตำแหน่งหกสามเหรอ
เอ่ออยู่คาบเกี่ยวค่ะ
มันควร ควรหนี หลบหลบเลี่ยงหลบหลบเลี่ยงไอ้
ตู้ปลา
หกสามเออ
อืม
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปตั้งวางตำแหน่งไอ้สิ่งสำคัญสำคัญ
หกจุดสามนะครับ
เออแต้มเอาไว้
มาร์คไว้
อยากอยากได้เงินไหลมาเทมาเยอะๆครับอาจารย์
ไหลมาเทมา ก็กลิ่นเสียงเนี่ย
ที่หก
แล้วก็เต่ามังกร
ที่ชุน
ค่ะ
ต้อง รายงานบ่อยๆเป็นหมายเลขสาม
ครับ
นอต่อ หมาสาม สาม
ภรรยากระต่ายแปด
อืม
แล้วก็ ลูกสาวเป็นมังกรหกลูกชายเป็นม้าเจ็ดครับ
อืม เจ็ด แปด หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
ครับ
หกเจ็ดแปด ตัวเองเป็นสาม
ใช่ครับ
การ ถึงพยายามเน้นไปที่ ที่เจ้าบ้านชาย
ครับ
เพราะว่า มันเข้า กับคนอื่นเนี่ย จะเป็นสามหกสามเจ็ด มีอยู่คนเดียวที่ค่อยค่อยเบาหน่อยสามแปด
ครับ ท่านอาจารย์จะ สลับเปลี่ยนตำแหน่งกระติกน้ำไหมครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้มีหกพิฆาตไปประธานและหกพิฆาตไปหมอครับ
หกพิฆาตเป็นประธาน
ครับหนึ่งหนึ่งตัวแล้วก็หกพิฆาตไปหมออีกหนึ่งตัวครับ
ก็หกพิฆาต ไปประธานเอายังเอาอยู่
ครับ
เอ่อตกลงมันก็จะมีสามตัวนะ คือเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นเจ็ดสามสมปรารถนา
ครับ อันนี้คือ
เออ
ในครัวครับ
อืม
ครับ
เจ็ดสาม
ครับ
แล้วก็ อืม
ในบ้าน
ในบ้าน
หกพิฆาตไปประธาน ตั้งไปแล้วครับ
หก เออ และอีกตัวหนึ่ง
หกพิฆาตไปหมอนี่ก็ตั้งไปแล้วครับ
อืม ก็เป็นเท่ากับเป็นสามตัวแล้วนะ
ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่เอาไปหมอดีกว่าเอาไปอายุดีกว่า
ก็เปลี่ยนจากตัวหกพิฆาต ไปประธานหนึ่งหกพิฆาตไปอายุหนึ่งนะครับ
อ่า
อ่าตอนนี้ท่านอาจารย์จะให้ตั้งวันไหนครับหกพิฆาตไปอายุ
หกพิฆาตไปอายุ
ครับ
มันเป็น เวลาตัว
วันเวลาตัวนะครับ
เออ
ครับ ก็วันเสาร์
เสาร์
ครับ
เออ โหนี่เอ้ยโดระวังนะสามต่อเลยนะ อันนี้ จดเอาไว้ปิดข้างฝาแปะกระดาษ เอาไว้ได้เลย ตำแหน่งหก หกจุดสามเนี่ย หลบใช้เด็ดขาดเลย คืออย่าไปใช้ที่ตรงนี้แล้วก็อ๋อ ที่จะบอกตะกี้ เอ่อ ทีซิล หันหาประตู
ดีซิลที่ เอส ดับเบิลยู นะครับ
ไม่หกสาม
พอตั้งที่หกสามเลยนะครับ
เออ
หันหาประตูสวรรค์
เอาแล้วมั้ง
เต็มไปหมดแล้ว
โอ้อันนี้กลาง ไอ้ที่เต็มมีมีมีมากกว่านี้
ใช่
แต่เราเราต้องการต้องการให้เร็วให้แรงไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออ ไปวัดตรงนั้นไม่ได้
ค่ะ
บางทีเขา ทำไม่ทำไม่มาก อ่ะทำไม่มาก
ค่ะ
แต่เบื้องลึกเขาอ่ะ มีมาก พลังเขามีมาก
ค่ะ
บางบ้านเนี่ย เขามีตั้งแต่เมืองจีน ทั้งฮวงซุยทั้ง ทั้งแซกีบรรพบุรุษ มีตั้งแต่เมืองจีน พอมา อาจารย์มาต่อให้มันก็เลย ไปพรวดพรวด
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นอีก
ค่ะ
เออ อ่ะเอาตามนั้น
แล้วก็รอบที่แล้วท่านอาจารย์ให้เขาทำแสกีมังกรเหลียวหลังนะครับ
ได้
ครับ มังกรเหลียวหลัง คืองี้ ไอ้ <coughs> เอ่อ แซกีบ้านวัว นะ มันเป็นชัยภูมิที่เงินไหล ไหลเข้านะไม่ได้ไหลออกนะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เป็นชัยภูมิที่ครบที่สุด เออใครฟังแล้วจดจำเอาไว้ นะ เออ กว่าจะ เรียนรู้พวกนี้เนี่ยใช้เวลาหลายสิบปี แล้วก็ ส่วน มังกรเหลียวหลังเนี่ย อาจารย์ไป โตในถิ่น ในถิ่นมังกรนะ อืมถิ่นนักธุรกิจ นักธุรกิจแบบที่ประเภทแบบ เหมือนอย่างเราดูเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยเนี่ย เออประมาณอย่างนั้น วัดกันแบบจัดๆเอากันเจ๊งเลย เนี่ยเหมือนอย่างที่ถ้าติดตาม ข่าวก่อน ว่าสร้างตึกเจ้าพ่อหนึ่งสร้างตึกสิบหกชั้น ใช่ไหม แต่จู่ๆ พอรู้ว่าประกาศโครงการสร้างสิบหกชั้น อ่ะอีกเจ้าพ่อหนึ่งเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่งไม่ยอม พรวดเดียวขึ้นขึ้น น่าจะถึงสี่สิบชั้นอ่ะจากเดิมจากเดิมเนี่ยจะสร้างไม่กี่ชั้นเอง อ่า กลายเป็นสร้างจนกระทั่ง มองจากทะเลมาในตำแหน่งที่ดีที่สุด ไม่มีไม่มีบริษัทนี้ แล้วเป็นเป็น headquarter ของเขาด้วย
อืม
เนี่ยเขาเขาเล่นกันแล้ว จนป่านเนี้ย ขายไม่ออก คิดดูดิ เออ แล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะ ตึกทั้งตึกเลยเนี่ย เอ่อใช้ ใช้เอ่อแก้วสีม่วง เออ เขาก็มีดีของเขาเขาใช้แก้วสีม่วงกับสียุบ อ่าส่วนไอ้ไอ้ฝ่ายที่เจ๊งระเนระนาดนั่น เอ่อใช้กระจกกันกระสุน เพราะเขาเชื่อว่าพลังฮวงจุ้ยเนี่ย มันยิงเขาไม่เข้า
อืม
มา ก็เลยไปเชื่อไปเชื่อของอาหรับ ไปเชื่อของ อะไรอ่ะ คนที่มีความรู้ทางด้านสถาปนิกการก่อสร้างอะไรเนี้ย อ่า ว่าดีไซน์ของเขาออกมานี่จะแตกแตกต่างและเฉียบคม อ่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่ง น่าสนใจมาก อ่าเนี่ยพวกนี้ ซึ่งที่อาจารย์เลือกให้เนี่ยก็อย่างอย่างที่บอก อาจารย์โตที่นั่น อ่า ตั้งอายุสิบสามนะโตที่นั่น มีเงินไปไม่มีเงินกลับ <laughs> แล้วก็ เอ่อ นอกจากโตที่นั่นแล้วเนี่ยที่นั่นสู้กันด้วย มังกรเหลียวหลัง อืม ถ้าเราไปเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินวิกตอเรียพาร์ค
ครับ
อ่ามันเป็น peak สูงสุด ซึ่งอาจารย์ก็พาพาไปทำคอนเทนต์มาแล้วเนี่ย ให้พวกเราได้พอ รู้นะพอเห็นขนาดเขามีของดีเขายังเสริมค่ายกล ทำหมวกจักรพรรดิ เป็นอาคารเป็นอาคารของ ของที่นั่นอ่ะ อ่าคิดดูดิ เขาไม่ได้แบบมีที่แล้วก็เฉยๆเขาก็สู้กันสู้กันเต็มที่ อืม นี่ยังเสียดายนะ ที่ที่มา เป็นมะเร็งซะก่อนถ้าไม่เป็นเนี่ย โอ้ยอาจารย์ยังมีโปรเจกต์จะพาลูกศิษย์ไปดูของแท้ของจริงเยอะแยะ
อืม
ท่านค่ะเดี๋ยวอาจารย์หายได้พาไปค่ะ
หายไปเลย
พาไปเลยครับท่านอาจารย์
อ่า
เดี๋ยวลงชื่อเลยค่ะ
โอ้ มัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเจ็บปวดทรมานมากอะนะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสรายงานมา
ได้ครับ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับท่านอาจารย์จะมอบยันอาถรรพ์ให้เจ้าบ้านนะครับสามชิ้นด้วยกันนะครับเป็นยันอาถรรพ์เรื่องการธุรกิจการงานประสบความสำเร็จยันธุรกิจออนไลน์ให้มีชื่อเสียงที่จดจำและ
อ่า เออ
ยันอาถรรพ์ในเรื่องการลงทุนกองทุนหุ้นหวยแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆให้ได้ราคาดีไม่ถูกคดโกงนะครับท่านอาจารย์มอบให้เจ้าบ้านวันนี้นะครับ
ครับครับ
อืม
กราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ให้อาจารย์แข็งแรงเร็วนะค
สวัสดีครับ
อาจารย์แข็งแรงหายไวๆครับ
ะ